สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาประดิษฐ์ของใช้เอ่อประดิษฐ์เครื่องดูดฝุ่นนะครับคือใช้ของเอ่อที่ว่าไม่ใช้แล้วนะครับ อันนี้นะครับอ่าเป็น ไดร์เป่าผมนะครับ อ่ามันตัวทำความร้อนนี่ครับเนี่ยมันเสียนะครับอ่าแฟนผมก็ก็เลยไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมก็เลยคิดว่าจะมาทำเครื่องดูดฝุ่นนะครับ อุปกรณ์ก็มีอันนี้เองนะครับก็ต้องมีขวดน้ำอัดลมนะครับ แล้วก็แมสนะครับ แล้วก็เมจิก แล้วก็มีดแล้วก็เขียงนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับมีสายยางสายยางนี้เราไม่ต้องยาวถึงขนาดนี้ก็ได้นะครับสั้นกว่านี้ก็ได้ อ่าเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะครับ อ่าก่อนอื่น ก่อนอื่นเราต้องตัด ขวดน้ำอัดลมนะครับ อ่าเอาสักประมาณตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับเราจะได้มาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวอันนี้ออกกัน นี่นะครับ อ่าอันนี้ อันนี้แมสนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาทำตัวนี้ก่อน ตรงนี้เราต้องถอดฝานี้ออกมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอา เอามาเอาเมจิกมาขีดดูก่อนนะครับเราจะได้รู้ว่าต้องเจาะกว้างเท่าไหน อ่านี่ประมาณเท่านี้นะครับเกือบเกือบพอดีฝามเลยนะครับเนี่ย เราก็เจาะนะครับ เดี๋ยวตรงนี้แต่งนิดนึง อ่าแล้วเราก็เอาสาย อ่าไม่ติดไม่ติดไปเข้านู่น แล้วก็เอามาสวมตรงนี้นะครับ อ่านี่นะครับเราจะเข้าเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาฝามาปิด อันนี้แย่ให้ลึกลงไปหน่อยก็ได้นะครับ อันนี้ ถ้าถ้ามีกาวก็ทากาวได้นะครับแต่เนี่ยของผมพอดีมันตึงเป๊ะเลยนะครับเนี่ยเราเจาะรูน่าจะพอดี อ่าเสร็จแล้ว เราก็ อันนี้นะครับแมส แมสแล้วเราก็ เอามาสวมตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็เอานี่ครอบไปนะครับ นี่นะครับ อ่าขวด ขวดน้ำอัดลมนี่ครับเนี่ยเราก็หาที่ว่ามันเอ่อ ใกล้ใกล้เคียงกับเอ่อเครื่องดูดเอ้ยเครื่องไดร์เป่าผมนี่นะครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองมาลองกันนะครับว่า มันจะดูดใช้ได้ไหมครับ นี่ที่ฝุ่นเมื่อกี้ผมไปฝาดตรงนู้นมานะครับ นี่นะครับเนี่ย ดูดีมากเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ นี่นี่ครับอ่ามันจะดูดแล้วเข้าไปอยู่ในนี่เนี่ย อ่าฝุ่นนะครับเนี่ยหมดแล้ว นะครับเนี่ย กระดาษไปหมดแล้วนะครับ อ่าครับท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำดูนะครับเพราะว่าอันนี้คือไดร์เป่าผม อ่าไอตัวทำความร้อนมันเสียแฟนผมก็ไม่เอาแล้วผมก็เลยลองเอามาประดิษฐ์ดูนะครับ ก็เอาไว้สำหรับใช้งานอย่างเช่นว่าในรถยนต์รถยนต์หรือว่า ตามนี้นะครับในครัวก็มีซิงค์ซิงค์เนี่ยมันก็ต้องมีขยะอยู่ด้านในเนี่ยบางทีเราเอาไม่ฝาดฝาดไม่ออกนะครับก็ต้องเอามือเก็บแต่ถ้าเรามีตัวเนี่ยเราก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับเนี่ย ดูเมื่อกี้ที่มันดูดมานะครับเนี่ย ก็ นี่ครับแล้วตัวเนี่ยตัวกรอง คือเอาแมสเนี่ยกรองมันก็ไม่เอ่อขยะมันก็ไม่ไปนู่นนะครับก็ตกอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ